ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีช่อง Super Thanks แล้วนะครับ แล้วก็ไอ้มีมีมีปุ่ม Super Thanks แล้วก็อ่าถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่องก็โอนเงินมาที่เลขที่บัญชี ด้านล่างนี้ได้นะครับ เอ่อก็ขอบคุณ น่าจะเป็นแฟนช่องนะที่โอนเงินเข้ามานะครับ คุณเพ็ญศรีนะครับ โอนเข้ามาวันที่เจ็ดตุลานะครับสามร้อยบาท แล้ววันที่สิบก็โอนมาเพิ่มอีกสองร้อยบาทนะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ แล้วต่อมาก็มีคุณโชติกาโอนมาให้ห้าสิบบาท แล้วก็วันที่สิบสองเนี่ยครับ ก็คือโอนมาร้อยหนึ่งคุณศิลาพรนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ อ่า แต่ว่าอย่างที่บอกท่านที่ยังไม่ได้โอนก็ไม่เป็นไรครับ อ่า ก็ดูช่องก็ถือว่าสนับสนุนแล้วนะครับ เรื่องเข้มมุกนะครับ เมื่อกี้เพิ่งจัดที่สาไปยูโรที่สาไปนะครับ คุณศิลาพรเขาบอกว่าเนี่ยช่วยจัดยูหน่อย ตอนแรกจะจัดอย่างละคลิปยูกับเข้มนะครับ ทีเนี้ยพอมันมีประเด็นแตกก็จัดเป็นสองนะ แต่เข้มก็เลยต้องเพิ่มเป็นสองนะครับ ประเด็นแรกเมื่อกี้พอดีผมได้ดูคลิปหนึ่งนะ ที่รวมโมเมนต์เข้มมุกนะ แบบสั้นๆไม่เยอะนะ แหมผมดูแล้วผมมีความรู้สึกอย่างเดียวเลยนะครับ ว่าน่าจะเป็นแฟนกันแล้ว เริ่มเห็นด้วยกับแท็กซี่มากๆแล้วนะครับ มันใช่เลย แต่แต่อย่างเงี้ยการเป็นแฟนผมตีความ อันนี้นะไม่ผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมตีความมุกเนี่ยที่บอกว่าดูนานเนี่ย หรือระบุกับที่แท็กซี่พูดก็คือว่าอาจจะเป็นไม่ได้ว่าในนัยยะเชิงพฤตินัยเนี่ยเป็นแฟนกันแล้ว แต่มุกเขาไม่ประกาศไง เขาต้องอยากจะดูนานๆไปเลยไง เข้าใจป่ะ เพื่อถึงจุดหนึ่งแล้วถึงจะประกาศนะครับ แต่เผอิญไอ้ผู้หญิงคงก็อาจจะทำแบบมุก แต่เผอิญมันไม่นานเท่ามุกไง แล้วเข้มพูดว่าเนี่ยสี่ปีนะ รู้จักกันมาสี่ปีแล้วนะ นี่นี่ถ้าสี่ปีนี่ก็เกินสมัยเลือกตั้งแล้วนะ เออ อยู่นานเกินสมัยเลือกตั้งนะ ผมฟันธงไปเมื่อไหร่สามสิบเอ็ด สองห้าหกเจ็ด ธันวาสองห้าหกเจ็ดนะครับ รอดูอีกปีนึงนะครับ เออ นั่นแหละ คือผมดูโมเมนต์แล้วเนี่ยมันใช่เลยนะ แล้วก็แบบ อ่า อย่างที่บอกไง มุกดาก็เหมือนแสดงความเป็นเจ้าของเข้มกึ่งๆนะ มีเหมือนกันที่ผู้หญิงที่แบบ เฮ้ย ไม่ได้คิดอะไรแต่ชอบแสดงความเป็นเจ้าของ อันนี้ก็ ผมก็ไม่ชอบนะ แต่ผมว่ามุกดาไม่ใช่หนึ่ง มุกดาเป็นผู้หญิงที่จริงจังต่อความรัก เพราะงั้นเนี่ย เขาจะไม่มาแสดงความเป็นเจ้าของใครพร่ำเพรื่อนะ ผมก็คิดว่านี่แหละ มันต้องแบบอย่างนี้แหละ เออนะ แล้วผมขอแซวเล่นๆนะ แฟนคลับจะสงสารเข้มไหม ถ้าได้เป็นแฟนมุกดานะ แท็กซี่เขาวิเคราะห์ผมว่าก็น่าจะจริงหลายคนก็เห็นนะ กลัวเมียไหม ท่านดูดิ น่าจะอย่างนั้นนะ เข้มดูเป็นผู้ชายแข็งแกร่งแต่โหโดน โดน โดนข่มตลอด โดนเข็นตลอดนะผมว่า แต่อย่างที่บอกไง เหมือนอย่างที่ผมพูดถึงคู่ทิสา กับยูโรเนี่ยว่าแบบ ผมก็มองว่า ทิสามีความสุขนะถึงแม้คนจะโจมตียูโรในหลายมุมอะผมว่าทิสาก็มีความสุขเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย ตรงกันข้ามนะไอยูโรตอนนั้นยังไม่ไม่ชัดเจนนะแต่อย่างเงี้ยมุกข่มเข้มแน่นอนเลยแต่ผมว่าเข้มก็มีความสุขนะครับคนบางคนชอบให้ผู้หญิง นั่นแหละเหมือนเหมือนกับผู้หญิงแสดงความเป็นเจ้าของก็ยิ่งแสดงว่าแบบรักเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมดูแล้วแบบ เออนี่แหละผมก็เลยแต่อันนี้แล้วแต่นะเพราะว่าแฟนคลับหลายท่านก็อาจจะไม่เห็นด้วยหลายหลายหลายเรื่องคอมเมนต์นะผมก็ไม่อยากจะมาอ่านให้ฟังเดี๋ยวขัดบรรยากาศนะฮะ แต่หลายท่านก็ยังเชียร์ไม่ถอยนะครับแต่เข้มเข้มมุกนี่ไม่ถอยจริงนะยอดไม่ค่อยตกนะ ผมย้อนดูคลิปเก่าๆนะไม่มีต่ำกว่า สองพัน มีแค่คลิปเดียวนะครับและที่ฮากว่านั้นคือไอ้คลิปนั้นที่ผมไปดูเมนต์เนี่ยนะ ผมเพิ่งเห็นคือโอ้เข้มมุกนี่เยอะมากนะหลายสิบน่าจะสี่สิบห้าสิบหรืออาจจะถึงร้อยหรือเปล่าไม่รู้ นะแต่คลิปนั้นนะที่เป็นคลิปที่ต่ำกว่า สองพัน แต่ผมได้ไปเห็นเม้นพอดีโอ้โหแรงนะบอกว่าอาจารย์อ้วนขึ้นโอ้โหนะแต่เนี่ยแต่ล่าสุดนี้ผมเริ่มน้อยนิดนึงมีคลิปมีคลิปเข้มมุกที่ต่ำกว่า สองพัน อีกคลิปน่าจะอีกสองคลิปหนึ่งแต่ไม่เป็นไรนะยังไม่ซีเรียสนะช่วงนี้ได้เงินบริจาคดีใจนะฮะถ้าอยากจะสนับสนุนช่องก็บริจาคไม่บริจาคโอนเงินอ่าสนับสนุนได้นะที่เบอร์บัญชีด้านล่างนะครับทีเนี้ย อ่าได้ลืมเลยถึงไหนนะเข้มมุกใช่ไหมเออผมก็เห็นแล้วเนี่ยโมเมนต์เหล่านี้ คือเหมือนที่สากับยูโรเนี่ยมันก็ดูแล้วปิงปังกันแต่ว่ามันยังไม่ ไม่เข้มข้นเท่าเข้มมุกแต่เพราะว่าเข้มมุกเขานั่นมานานแล้วไงแต่เข้มมุกเนี่ย อ่า ใช้ยังไงอะ คือยูโรทิสาเนี่ยเขายังไม่ไม่กลมกลืนกันเท่าเข้มมุกแต่เขาแสดงออกที่แววตาที่ดูรักแต่ของเข้มมุกเนี่ย ก็ก็แสดงออกแต่ยังไม่เออคือคือคืออย่างที่บอกก็คือสุดท้ายยังไม่มีสถานะไงมันเลยเป็นข้อหลักลั่นไงความยาวนานแต่ความกลมเกลียวเนี่ยมัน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 เห็นแบบเหมือนเป็นแฟนแล้วอะเออถูกป่ะมันก็เลยดูหลักลั่นนะแต่ผมคิดว่าถ้าตอบด้วยคำคำนี้นะก็คือว่า มุกเขาดูนานไงคืออันเนี้ยถ้าเป็นคนทั่วไปคือเป็นแฟนกันแล้ว เข้าใจไหมแต่มุกเขายืดระยะเวลาในการประกาศ นะครับ หรือยังเก็บติ่งใจไว้หน่อยๆเพราะกลัวเสียใจอะผู้หญิงซับซ้อนไงเข้าใจป่ะคือในคือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นแฟนกันแล้วอีก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะมันแค่แบบว่าพยายามกักไว้เพื่อไม่อยากให้ตัวเองเสียใจอยากจะดูเข้มให้นานกว่านี้ไง เข้าใจไหมเออนั่นแหละอันนั้นก็ว่ากันไปนะอันนี้การวิเคราะห์นะถ้าเชื่อผมก็โอ้โหแฮปปี้กันแล้วนะฮะ ใช่ไหมครับอ่ะงั้นลองมากดนะครับกดหนึ่งก็คือว่า ยังไม่เป็นแฟน นะครับ แล้วก็ยังไม่ดูมีทีท่าด้วยมันเหมือนมีกำแพงนะ กฎสองก็คือว่าอีกไม่นานนะครับ มีลุ้น มากๆกฎสามนะครับผมกฎสามก็คือว่าอย่างที่อธิบายไปนั่นแหละครับ คือ เป็นแฟนกันแล้วแต่ไม่ประกาศแล้วมุกยังเก็บเสี้ยวใจไปสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะไม่ให้เสียใจแล้วก็อยากจะดูเข้มให้นานกว่านี้อีกหน่อยผมว่าน่าจะเป็นข้อนี้นะจะผิดถูกอย่างไรก็ไม่ทราบได้ นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าท่านชื่นชอบนะครับแนวทางของช่องนะครับก็สนับสนุนช่องได้นะครับเลขที่บัญชีด้านล่าง นี้นะครับที่ในคอมเมนต์นะครับขอบพระคุณมากครับ